กราบสบายดี สบายดีทุกทุกท่านเด้อ สบายดี มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกเนาะ เป็นรอบที่สองเนาะ กับช่วงฮานอยเด้อเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ กับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ท่านใดที่บ่ทันได้กดติดตามก็ฝากติดตามไว้ได้เด้อเนาะ แล้วก็มีบ้านดีๆ มาเนาะ ให้พี่ให้น้องเนาะ กับก็คือบ้านมั่งมี 666 เด้อเนาะ โอนไวจ่ายจริง แล้วก็รับประกันความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะ ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อเนาะ ก็ฝากเข้าไปอุดหนุน เข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจเนาะ ทางร้านมั่งมี 666 แน่เนาะ ท่านใดที่ว่าเข้ามาใหม่ก็บ่ฮู้ช่องทางจะเข้าไปก็ให้เข้าไปเบิ่งเนาะ ตรงใต้คอมเมนต์ของคลิปหวานใจเนาะ หวานใจก็สิวางไว้ให้เนาะ แล้วก็กดเข้าไปทักไลน์เนาะ แอดไลน์แบบไปทักหาแอดมินได้เลยเด้อเนาะ ก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจนำเด้อเนาะ เป็นกำลังใจให้กับหวานใจนำเนาะ ก็เข้าไปแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุข แล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เนาะ มั่งมีคือกับชื่อร้านเด้อเนาะ ท่านใดที่ว่าอยากเข้าในไลน์กลุ่มก็กดเข้าไปตรงคอมเมนต์เช่นกันเนาะ หวานใจก็สิวางไว้ให้เนาะ ตรงข้างๆ กันเนาะ เข้าไปแล้วก็เข้าไปทักทายกันในไลน์กลุ่มกันได้เนาะ ก็เข้าไปฟรีๆ เนาะ เข้าไปเอาแบบว่าแนวทางฟรีเนาะ แบบบ่ได้เสียค่าเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ เฉพาะไลน์กลุ่มเนาะ ไลน์กลุ่มกะสิไปวางตัวเลขเฉพาะที่ว่าหวานใจบ่ทันได้เอาลงคลิปให้เนาะ แต่ถ้าหวานใจเอาลงคลิปให้แล้ว หวานใจกะสิบ่ได้ไปวางตัวเลขให้เนาะ ก็ให้พากันแบบว่าเข้ามาให้กำลังใจน้องเนาะ ทางในคลิปเอาเนาะ กะเวลาที่เฮาบ่ว่างหรือว่ามีความจำเป็นเนาะ เฮาก็สิไปวางให้เนาะ ในไลน์กลุ่มเอา แล้วก็ท่านใดที่ว่าอยากเข้ากลุ่มเนาะ ก็กดเข้าไปตรงข้างๆ เนาะ ร้านที่หวานใจได้วางให้ตรงคอมเมนต์เนาะ มาเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ 4 กับ 6 เนาะ มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ 4 กับ 6 เด้อ ฮานอยวันที่ 26 ตุลาคมเนาะ หวานใจเฮ็ดได้ 4 กับ 6 เนาะ ก็เจาะให้ก็มี 40 42 43 45 แล้วก็ 47 เนาะ 40 43 โทษที 40 42 43 45 แล้วก็ 47 เด้อ เจาะ 6 ก็มี 60 63 65 67 แล้วก็ 68 เนาะ 60 63 65 67 แล้วก็ 68 มื้อนี้หวานใจให้วิ่ง 4 กับ 6 เนาะ <coughs> ก็มี 40 42 43 45 แล้วก็ 47 เด้อ เจาะ 6 ก็มี 60 63 65 67 แล้วก็ 68 เนาะ มื้อนี้หวานใจให้ 4 กับ 6 เด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขออวยพรให้เฮงๆ ปังๆ เด้อ มื้อนี้ขอภาวนาให้มาตัวเจาะ แล้วก็ขอให้เนาะ แตกทั้งสี่หน่วยเนาะ ก็อันนี้คือสามารถไปพิจารณาได้ทุกๆ แนวทางของฮานอยเนาะ บ่ว่าสิเป็นหน่วยพัฒนา หน่วยสามัคคีเนาะ ก็ไปจับจองกันได้เลยเนาะ สำหรับท่านไหนที่ว่ามักในแนวทางของน้องหวานใจก็ลองไปจับจองเนาะ เพราะว่าหวานใจก็เนาะ เฮ็ดแล้วก็ถ้าลุ้นนำกันเนาะ หวานใจก็ไปลุ้นคือกับพี่น้องเนาะ ลุ้นขอให้มาตัวเลขที่น้องหวานใจให้เนาะ ก็สังเกตเบิ่งเนาะ แต่ที่อันฮานอยเนาะ ก็มักสิเข้ากับอัน <coughs> โทษที มักสิไปเข้ากับหน่วยสามัคคี แล้วก็ฮานอยพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่ว่าบ่มีบ้านเล่นเนาะ กับแนวทางฮานอยที่ว่าหวานใจได้เว้ามานี้เนาะ ก็เข้าไปตรงร้านมั่งมี 666 ได้เด้อเนาะ เพิ่นให้บริการทุกๆ แนวทาง บ่ว่าสิเป็นหุ้นฮานอยหรือว่าหวยลาวเนาะ มีครบจบทุกแนวทางในบ้านหลังเดียวเนาะ ก็ท่านใดที่ว่าอยากเข้าไปให้กำลังใจ เข้าไปอุดหนุน ก็เข้าไปได้เนาะ ก็เข้าไปตรงคอมเมนต์หวานใจสิวางไว้ให้เนาะ ก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจเด้อเนาะ เข้าไปแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกๆ ท่านเด้อเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิไปจับจองกันได้เลยเนาะก็ขอให้ทุกทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจเนาะขอให้เฮงเฮงปังปังแล้วก็เนาะโชคดีกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อ